อ่ะวันนี้นะครับมาดูเงินสะสมนะครับของเจ้าพีนะครับ อ่าเด็กน้อยมัธยมมสามนะครับ อยากได้มอเตอร์ไซค์นะครับ นี่ วันนี้เราแอบนะครับแกะดูนะครับเงินเจ้าพีนะครับ หลังจากที่ให้ค่าข้าวนะครับไปโรงเรียนนะครับวันละเจ็ดสิบบาทนะครับ นี่บนว่าอยากได้มอเตอร์ไซค์นะครับหยอดออมสินมาประมาณปีกว่าแล้วนะฮะ จะเข้าปีสองเดือนนะครับ วันนี้เราแอบนะครับเอามาดู เฮ้ยเท่าไหร่แล้ววะทีน โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เจ้าของไปเรียนนะครับ หลานชายนะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โหเยอะนะน้องทีนเนาะ โอ้สองพันเลยเด้อนี่ไม่ใช่ธรรมดานะนี่สามพัน สี่พัน ห้าพัน หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าพันโอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ยปีกว่า อ่ะสรุปนะครับเราแอบนับของเจ้าพีนะครับเท่าไหร่ทีนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดพันสี่สิบห้าบาทโอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะครับการสะสมเก็บเล็กสมน้อยนะครับนี่นะครับเด็กมสองนะครับอ่ะใส่เข้าคืนเร็ว โอ้ไม่ธรรมดานะครับส่วนนี้ของผมนะครับปีกว่านี่ ไปกับค่าเหล้าค่าเบียร์หมดนะครับ